โอเคไหมครับ อุ้ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียน้รู้วิชาภาษา
แล ว
เดี๋ยวคุณจ้า
ไทยนะคะ
ครับสิลูก
เอ๊ะ วันนี้ต้องเรียนสองรอบนะคะ
รับ
เด็กๆต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
เรียนเล่นเกมครู
คุณจะสอนแล้วนะภาษาไทย
ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูรุ้งจะพา เด็กไปเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะ เอ๊ะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิชาภาษาไทย เราจะไปตรวจการบ้านกันดีไหมคะ เอ๊ะมีคนไหนส่งการบ้านคุณครูรุ้งบ้างแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
นั่งเรียบร้อย
ร้อย ร้อยคนได้นะคะ ก็ให้อพยพคนที่อยู่แถวนั้นออก
มาแล้ว อ้าวมาดู
ที่ใช้
รูปเด็กที่ส่งการบ้านคุณครูรุ้งนะคะ
ใช่ใช่ครูให้เปิดหนังสือก่อน
สำหรับห้องส้มโอของเราอนุบาลหนึ่งทับสอง
ครูให้เปิดหนังสือ
เด็กๆก็ได้ส่งการบ้านกันครบทุกคนนะคะคุณครูรุ้งก็ได้ตรวจให้เรียบร้อยแล้ว
ไหนก้าวอยู่ไหนก้าวอยู่ไหน ไหนก้าวอยู่ไหน นี่ก้าวอยู่ไหน
เด็กๆเก่งมากค่ะ
อีก
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ตบมือแล้วตบมือก่อนตบมือก่อน
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ร้องเพลงพร้อมกัน ปรบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า
นะ อ่ะตบมือก่อนเดี๋ยวค่อยดูรูปตัวเอง
ปรบให้ดัง กว่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรบใหม่อีกทีหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรบให้ด
อ่ะตบมือก่อีนตบมือก่อน
กว่าเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตบไม่ได้สอนภาษาไทย
เกิน
เอามือจับ
ตบมือก่อน
เราอะ
หัว หัวอยู่ไหนคะ จับหู เอ๊ะ หูอยู่ไหนคะ
อืมจับหู
จับตา
หู
จับจมูก
ตา จับตาเออ
จับปาก จับคอ
จับตา
จับไหล่ ไหล่อยู่ไหนคะไหล่
ฟังครูฟัง
จับแขน
ไปที่นี่
ครู
จับขาแล้วก็จับ
เขาบอกว่า
สะดือ
พรรคคอมมิวนิสต์จีน
มัน
จับหัวคำหูหัวไหล่
มันดื้อ
จับไว้ไว้ จับจมูก
อีกรอบแล้ว
ตา จับแขน
แขน
จับขา
น่ะ
จับขา
แล้วก็จับ
จับ
สะดือ เก่งมากค่ะ
นี่นะ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงกอไก่กันนะคะ กอไก่เอาไว้ที่แก้ม ปอปลาเอาไว้ที่ปาก ตอเต่าเอาไว้ที่ตา ส่วนมอม้าไว้ที่จมูก ลา
โลกมิติ
ลา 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 ลอลิงเอาไว้ที่ไหล่ ขอไข่เอาไว้ที่แขน เอา
ตอนมา
แฟนไว้ในดวงใจ เอาปอ
ก่อน
ไว้ในดวงใจ เก่งมากค่ะ อ้าวไปร้องอีกหนึ่งเพลงนะคะ
ก่อนครับ
อ้าวไปร้องเพลงหนึ่งถึงสิบอีกหนึ่งเพลงค่ะ
ร้องเพลงให้ครูฟัง
เอาดังๆเลยนะคะ
แล้วที่เราซ้อมลงอ่ะ
ไหนไหนกลางบ้านหนู
เด็กๆหนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวค่อยทำแล้วก็ สามสี่
สามสี่หนึ่งสอง
สองสามสี
สี่
่
ห้า
ห้าหกเจ็ด
หกเจ็ด
ห้าหก
มีทั้งแปดและเก้า
เจ็ด มียังแปดละเก้าสิบ
ย่ามีตาละ
มีทั้งแปดและเก้า
แปดและเก้าสิบ นับอีกที นับอีกทีเก่งมากค่ะ เก่งจังเลยวาเลนเก่งมากค่ะ อ้าวเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูรุ้งก็
เก่งไหมลองพูดตามด้วยหัวใจแบบนี้แหละ
จะพาเด็กๆไปทบทวนวิชาภาษาไทยนะคะ
เก่งไหม ครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนวิชาภาษา
ฟังนิทานก่อน
คุณไม่กินไหมล่ะ
ไทยนะคะ คุณครูรุ้งก็มี
ใช่ ใช่
ทำแบบใจหัก
อะไร
ใจหักใจเบี้ยว
ไหม เขาไม่มีไหม
นิทานหรรษามาเล่าให้เด็กๆฟัง ใครอยากฟังนิทานคะยกมือขึ้นค่ะ
ฟังนิทานเลยลูก ไป ฟังนิทานเร็ว
อยากฟังนิทานยกมือขึ้นค่ะ ถ้าเด็กๆอยากฟัง
ก็รอนั่ง
ก็
นิทาน
เนาะ
ก็รอนี่ไง
เด็กต้อง อุ๊บอุ๊บไว้อุ๊บ่
ไม
ไม่มีเสียงนะคะ ถ้าถ้ามีเสียงก็เราก็จะไม่ได้ยินนิทานที่คุณครูเล่านะคะ
อย่าไปใกล้
อุ๊บไว้พร้อมกันหรือยังคะ
วันนี้คุณครูมีเดิน
ถ้าพร้อมแล้ว
งาน
ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง จิ๊บจอมจ้อเอ๊ะ
ไม่
ตัวอะไร
จิ๊บคนไหนคะ
อีโก้
จิ๊บคือคนไหนคะเด็กๆรู้จักไหม
นี่ป่ะจิ๊บป่ะ คนนี้ป่ะ
อ๋อจิ๊บคือคนนี้นี่เองเขาชื่อจิ๊บนะคะ
อืม
เขาเป็นจอมจ้อก็คือเป็นคนที่พูดเก่งนะคะ
สองคู่
นิทานเรื่องจิ๊บจอมจ้อเรื่องผึ้งน้อยนะคะ ตื
แล้วเชื่อ่ว่าคุณผู้ชมที่
นตื่นตื่นเรามาตื่น
มีคน
นอนกันเถอะอ้าว จิ๊บเขาร้องเพลงแล้ว
มัน
ตื่นยังพี่บอลตื่นยัง
เช้านี้อากาศดีๆแหม สดชื่นจังเลยเห็นไหมคะ
อืมก็นั่งรอตรงนู้น
จิ๊บ
รอตรงนู้นลุงกัน
อ่า นี่นะคะ จิ๊บนี้เขาจะเป็นเด็กพูดเก่งเขาก็ร้องเพลงให้เด็กๆตื่นจากที่นอนได้แล้ว
ตื่นแล้วครับ
ต่อไปตื่นแล้วต้องไปทำอะไรคะ แปรงแปรงแปรง
อ่า ฟัน
เรามาแปรงฟันกันเถอะ
แปรงฟัน อ่า
แปรงขึ้นแปรงลง
ไหน
ฟันสะอาดจังเลย
นอนแปรงไหม อืม
อาเด็กๆแปรงฟันนะคะ
เดี๋ยวครูรู้แป๊บนึงลูก
แปรงฟันนะคะจะได้สะอาดนะคะ
ยัง
หลังจากตื่นนอนแล้วก็มาแปรงฟัน ต่อไปเขาจะทำอะไรคะเด็กๆไปดูค่ะ อ้าวจิ๊บร้องเพลงอีกแล้ว อาบอาบอาบเรามาอาบน้ำกันเถอะ
อาบน้
สู้ซ่าสู้ซ่าสะอาดสดชื่นจังเลย เวลาเด็กอาบน้ำต้องรู้สึก
ำอาบน้ำแล้วสบายตัวไหม
สดชื่นนะคะ
สบายตัว
ที่ทำไมจิ๊บเขาพูดเก่งจังเลย อาบน้ำแล้วไปทำอะไรกันต่อคะไปดูกันต่อเลยค่ะ
กิน
อันนี้อะไร
กินกินกินเรามากินกันเถอะ อ้ำอ้ำเขียวเขียว
ครับกินข้าวใช่ไหมกิน
อร่อยจังเลย อ่าเวลาเด็กๆรับประทานอาหารกลืนลงไปเลยได้ไหมคะ
แล้ว
ไม่ได้นะคะ เพราะว่า
ใช่ครับ
อาจจะทำให้ติดคอได้นะคะ
เดี๋ยว
เด็กๆต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ
นั่งเรียนนั่งเรียน
ต่อไปไปดูนะคะว่าเขาไปทำอะไรกันต่อ
ตอน
เอ๊ะ
บอล
เขาเดินไปในสวน เขาบอกว่า ดูดูดู เรามาดูดอกไม้กันเถอะ สีเหลือง
แต่ว่าพี่ดูเลยว่ามัน
สวยงามจังเลย สีเหลืองอยู่ไหน สีเหลืองอยู่นี่นะคะ
สีเหลือง
ส้มอยู่นี่เห็นไหมคะ
สี
เขาดูดอกไม้
นี่สีเหลือง
สีส้ม
สวยงามมากเลย
สีส้ม
สีเหลืองสีเหลือง
สีส้ม
จากนั้นเขาไปไหนคะ
ใช่ไหมครับ
เด็กๆไปดูกันต่อเลยค่ะ
อ่ะ
เล่น
เล่น
เรียน
เล่นเล่น
อะไรครับ เล่นเล่น
เมื่อ
กันเถอะ
เมื่อวันนี้
เล่นบอล
เห็นไหมคะฮอมมาจ้าจ้า เล่นกันสนุกจังเลย เพื่อนเขาชื่อฮอมมากับจ้าจ้านะคะ เขามาเล่นอะไรกันคะเด็กๆ เล่นโยนลูกบอลนะคะ
อ่า
เป็นการออกกำลังกายใช่ไหมคะเด็กๆ
ลูกบอลสีอะไรครับ สีฟ้ากับสี
อะไรเขาวางซึ่งสุดท้ายแล้วเธอก็
ไปดูนะคะว่าเด็กๆเขาไปทำอะไรกันต่อนะคะ
สีเหลือง
อ้าว อันนี้เด็กๆสามารถทำตามได้นะคะ กระโดดกระโดดกระโดด เรามากระโดดกันเถอะ กระโดดขึ้นกระโดดลง กระโดดสูงจังเลย เห็นไหมคะ กล้ามเนื้อขาเขาแข็งแรงมากเลย จ้าจ้าเขาก็กระโดดได้สูง
บวกค่ะเพราะฉะนั้นกันแดดได้ยาวนาน
อันนี้ตัวนี้ชื่อจุ๊บนะคะ
เก็บปลั๊กไม่ได้
ตัวนี้ชื่อทิพย์เขาก็กระโดดได้สูงเหมือนกันเห็นไหมคะ แต่เขาเป็นคู่แฝดเป็นผลไม้เขาต้องตัวติดกันนะคะ ต่อไปเล่นเหนื่อยแล้ว ไปทำอะไรดีนะเวลาพักเที่ยงแล้ว เอ๊ะ กินกินกิน เรามากินกัน
ไม่เข้าเลย
กดเข้าไปแรงๆเออ
เคี้ยวอร่อยจังเลย เห็นไหมคะ เวลาเขาทานเขาต้องเคี้ยวทุกครั้งนะคะ
อย่าเออ
ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ
แล้วไปถ่ายรูปที่ดีก่อนนะ
ต่อไป
เดี๋ยวนะ
ไปทำอะไรคะเด็กๆไปทำอะไร ฟังฟังฟัง เรามาฟังเพลงกันเถอะ ลันล่าลันล่า เพลงเพราะจังเลย เห็นไหมคะ จุ๊บกับจิ๊บเขาก็มาฟังเพลง เอ๊ะ เพลงเพราะจังเลย เพลงที่เด็กๆร้องเมื่อสักครู่ เพราะจังเลย เห็นไหมคะ ต่อไปเขาจะไปไหนกันคะ เอ๊ะ เขาไปโรงงานทำขนมปังเห็นไหมคะ นี่เขาทำขนมปังสุก
ฉีดวัคซีนครบไม่รอผลด้วย
เอ๊ะ เด็กๆมาดูค่ะว่าเขาไปดูอะไรกัน อบ
ก็รอผล
อบ เรามาอบ
เดี๋ยวคนซึ่ง
กล้วยกันเถอะ
ไหนมา
เขาไปอบกล้วยนะคะ
ไปแล้ว
อบร้อนอบแห้ง
เดี๋ยวยุ่ง กับแม่
กล้วยอบน่ากินจังเลย
แม่
กล้วยมีประโยชน์นะคะเด็กๆสามารถรับประทานกล้วยได้นะคะ
กล้วยกล้วยถือ ผู้บอย
ต่อไปจะกลับบ้านแล้ว
ตรงเต่า ตรงเต่า
วิ่งวิ่ง
ตรง
คืออะไร
วิ่ง เรามาวิ่งแข่งกันเถอะ
ยาไม่
อ้าวดูเห็นไหมคะ วิ่งจุดวิ่งจีโอ้โห
ตัวตาม
วิ่งเก่งจังเลย
มาก
วิ่งเท่าไหร่ก็ต้องไปพร้อมกันนะคะ เพราะว่าตัวเขาติดกันนะคะ เขาแซงกันไม่ได้นะคะ อ้าวต่อไปนะคะ
ขนม ควาย
กลับกลับกลับ
วัว
เรามากลับบ้านกันเถอะ
ไม่ได้หวา
พี่วัว กลับบ้านพร้อมกันอุ่นใจจังเลย เห็นไหมคะ จุ๊บจิ๊บกับพี่วัวกลับบ้านกันดีกว่า ใกล้มืดแล้วต้องรีบกลับบ้านนะคะ ต่อไปจุ๊บกับจิ๊บเดินมาก็มืดแล้ว เด็กๆเห็นไหมคะ นี่คืออะไร อะไรคะเด็กๆพระจันทร์นะคะ
จาน
เขาไปเจอนกด้วย เขาก็เลยบอกว่า บิน
แค่นี้พอไหม
เรามาบินกันเถอะ มือปีกกันใหญ่เลย เห็นไหมคะบินได้ไหมคะ
บินไข่นก
เขาเป็นผลไม้เขาบินไม่ได้นะ
อืม บินไม่ได้
คะ
นี่จะโดนอะไร
อ้าว พอถึงบ้านหิวแล้วใช่ไหมคะ กินกินกิน
กินกิน
เรามากินกันเถอะ
เย็น
อ้ำอ้ำเคี้ยวเคี้ยวอร่อยจังเลยอ่าหลังจากทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว เด็กๆต้องทำอะไรคะ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วเราต้อง
แปรงฟัน
แปรงแปรงแปรงเรามาแปรง
แปรง
เล่นที่ชุมชน
ฟันกันเถอะ
นั่งดู
แปรงขึ้นแปรงลง ฟันสะอาดจังเลย เห็นไหมคะ หลังจากทานอาหารเย็นแล้วเด็กๆต้องแปรงฟันด้วยนะคะ ฟันจะได้สะอาด หลังจากแปรงฟันแล้วต่อมาเราต้องทำอะไรอีกคะ
ทำอะไรครับ อาบน้ำ
อาบอาบอาบ เรามาอาบน้ำกันเถอะ
ตอบดังๆสรุปตอบดังๆมือจะโดน
ซูซ่าซูซ่าสดชื่นสะอาดจังเลย เห็นไหมคะ อาบน้ำแล้วไปไหนคะ อ้าว อ่านอ่านอ่าน เรามาอ่านนิทานกันเถอะ อ่านเล่มนั้นอ่านเล่มนี้ ทั้งมีความสุขจังเลย เอ๊ะ หลังจากเด็กๆอ่านนิทานแล้ว เด็กๆจะไปไหนกันต่อคะ
เรียนหนังสือครับ
ครับ
เด็กๆเขาไป นอนนอนนอน
อืม
เรามานอนกันเถอะ ผ้าห่มนุ่มๆอุ่นจังเลยได้เวลานอนแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆต้องนอนก่อนสองทุ่มนะคะเพราะว่า
อืม ดูนี่ดู
จะได้พักผ่อนเยอะๆนะคะ
เรียนไป
ไม่ต้องนอนครูแค่เล่าให้ฟังเฉยๆไม่ต้อง
ก่อนนอนเด็กๆต้องทำอะไรคะปิดปิดปิดเราก็ปิด
เห็นไหมครับ
ไปกันเถอะ
สวัสดี
สนุกจังเลยวันนี้ต้องฝันดี
ได้ปะ
เลย
ว่ายน้ำ
อ่าเด็กๆได้ทำกิจกรรมครบวันแล้วนะคะ
ว่ายน้ำอ่ะ
เฮ้ย
ว่ายน้ำ
หยุดจ้อสักทีเงียบดีจังเลยเห็นไหมคะ
ปลูกต้นไม้
เจ้าจิ๊บเขาเจ้าจิ๊บเขาหยุดจ้อแล้วก็คือหยุดพูดนั่นเอง
มันไม่เลยอ่ะ ไม่เห็น
ส่วนจุ๊บเขาก็จะได้หลับสักทีเพราะว่าเขาหนวกหูจิ๊บก็แย่แล้วพูดมาทั้งวันแล้วนะคะ สำหรับนิทานเรื่องนี้ก็ได้จบแล้วนะคะเด็กๆต่อไปนะคะคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทบทวนนะคะ
ตบมือ ตบมือ
หนึ่งปี
ยิบ
มีสิบสองเดือนให้เด็กๆท่องดังๆ
หนึ่งปีมีสิบสองเดือน
พร้อมคุณครูรุ้งนะคะ
พูดเลย
ฟัง
ใครจำได้คะ
พูดดังๆ
อืม
สวัสดีครับ
ไม่ใช
สวัสดีครับโลก
่พูดตาม
ต่อไปนะคะเราจะไปท่องหนึ่งปีมีสิบสองเดือนให้เด็กๆเขาท่องตาม
กรกฎาคม
นะคะ เด็กๆมาท่องพร้อมกันค่ะหนึ่งเดือนมกราคม
มกราคม
ตามครูก่อน
หนึ่งรอบค่ะ
มกราคมตามครูก่อน
หนึ่งเดือนมกราคม
ตามครูก่อนมกราคม
ราคม
แล้ว
มกราคม
ดังๆสิลูก
ครับ
สองเดือนกุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
เดินต้องจะ
สอง
สอง
รอบนะคะ
กุมภาพันธ์
ดัง
สองเดือนกุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
ต่อเลยนะคะเด็กๆสามเดือนมีนาคีม
สาม ม นาคม
เดี๋ยวท่องให้ครูฟัง
ต้องอย่างนี้
เดือนมีนาคม
อีกหนึ่งรอบ
พูดตามครูดู
ค่ะอีกหนึ่งรอบค่ะเดือนที่สามเดือนมีนาคม
สาม
ท่องให้ครูฟัง
คม
สามมีนาคม
มีนาคม
ต่อเลยนะคะสี่เดือนเมษายน
อ่า
เมษายน
สี่
ดูสั้นอ่ะ
เดือนเมษา
ผมไม่ได้ถือ
ยน
อีกหนึ่งรอบค่ะสี่เดือนเมษายน
ไม่ได้ถือมือถือ
ษายน
ตั้งดีๆแล้วมองคุณครูตั้ง
เดือนเมษายน
เอามือขึ้นมา
เนี่ยเมษายนห้องกับเพื่อน
ไปดูเดือนที่ห้านะคะ
ไม่มี
เดือนที่ห้าในหนึ่ง
เดือนอะไรครับ
ไม่มีปากเลย
ห้าเดือนพฤษภาคม
พฤษภาคม
พฤษภาคม
ห้าเดือนพฤษภาคม
เรื่องหัวตุย
ไม่เอาไม่เอาไม่ถึงเวลา
อ้าวต่อไปไปถึงเดือนที่หกนะคะ
อาเล่นมือบัง จะอ่านบังเวลาเลิกอยู่แล้ว
เดือน
มิถุนาย
นาย
น
น
เดือนมิถุนายน
มิถุนาย
อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆหกเดือนมิถุนายน
น มิถุนายน
เดือนมิถุนายน
เก่งมากค่ะต่อไปเดือนที่เจ็ดนะคะ
นายม
เจ็ดเดือน
มาเทียนาย
กรกฎาค
กรก
ม
ม
ฎาคม
กรกฎาคม
อีกหนึ่งรอบค่ะเจ็ดเดือนกรกฎาคม
กรกฎาคม มันจะได้
กรกฎาคมตั้งใจเรียนดีมาเดินนั่งหยิบนั่งทำไม
ต่อไปนะคะ
ไม่ตั้งใจเรียนเลย
แปดเดือนสิงหา
แปด
ต้องก็ไม่
คม
สิงหา
ต้องลูก
คม
ดูทำที่มันมีสมาธิ
รอบนะคะแปดเดือน
สิงหาคม
แปดสิง
สิงหาคม
หาคม
สิงหาคม
ต่อไปนะคะเป็นเดือนที่เก้าในหนึ่งปีนะคะ
เก้า
เก้าเดือนกันยาย
กันยา
น
เก้ากันยายน
กันยาเดือน
เออ
หนึ่งรอบค่ะเก้าเดือนกันยายน
เก้ากันยาย
ย่ำ
นเออ
เนี่ย
เดือนกันยาย
ไม่ตั้งใจเรียนเลยมันเหมือนสมาธิไม่ดีเลย
สิบ
สิบเดือนตุลาคม
หาค
ดู
ม
เยอะมาก มันจะไม่ได้ดูนาน
อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆสิบเดือนตุลาคม
ตั้งใจ นาน
ตุลาคม
สิบเดือนตุลาคม
เก่งมากค่ะ
เดือนหก
ต่อไปไปถึงเดือนที่สิบเอ็ดนะคะ
เอ็ด พฤศ จิกาย
สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายน
น พฤศ
สิบเอ็ดเดือน
จิ
สิบเอ็ด
พฤศจิ
กา
เดือนพฤศจิกายน
ยน พฤศ
เดือนกันยาย
จิกาย
น
น
ทางนม
อ่าเด็กๆมาถึงเดือนสุดท้ายแล้วก็คือเดือนที่สิบสองนั่นเองนะคะ
เออ ห้า ธันวาคม
เดือน
อ้าว
ธันวาคม
ธันวาคม
อ่าอีกหนึ่งรอบค่ะเด็กๆสิบสองเดือนธันวาคม
เสียงสิ ยังไม่มาดินจะ ธันวาคม
สองเดือนธันวาคม
เก่งมากค่ะ อ้าวต่อไปนะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆมาโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกัน
นี่ คุณเล่นเกมอะไร นี่
ทีนี้เด็กๆมาสังเกตในภาพนะคะ
คุณเล่นเกมอะไร
อ้าวให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่
ไหนแครอท กระต่ายกินแครอทอันไหน
ภาพที่เหมือนกัน
Rabbit
ทีนี้เด็ก
rabbit อันไหน
อันนี้เลยอ่ะ
ๆในเหมือน
อ่า
อ้าวกระต่าย
แรบ
อืม
เราต้องโยงไปไหนเหมือน
บิท
ไป
เหมือนฝั่ง
ครับเก่ง
ซ้าย
ไหนกระต่าย
มากเลย
กับขวานะคะเด็กๆต้องโยงไปไหนคะ
โยงไปไหนครับ
หนูโยงไปไหน
หากระต่าย
กระต่ายเหมือนภาพ
ลูกหนูโยง
ครับ
ไหน
โยงไปไหนกระต่ายโยงไปไหน
เด็กก็โยงนะคะ
กระต่ายกับกระเนี่ยอ่าเขียนตามครู
เออ
อ่าใครตอบเหมือนคุณครู
หนูเอา
ไหน
รุ้งบ้างยกมือให้ดูหน่อยค่
นิ้วชี้ เอาฟัง
ไป
ยกมือ
ะ
ตอบอ่
หนูตอบถูก
เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย
า นั่งตรงๆเลยนั่งตรงๆ
ก่อนตบมือก่อน อย่าเพิ่งลากอย่าให้คุณครูนำให้
เรียนสวยไหม
แล้วคะลูก
สวยเก
เป็ดเหมือนตัว
เก็บมือ
นี่อะไรครับ
ไหนคะ
เก
เก็บมือจะไหนชี้สิ
เป็ดไปหาไหน
เขียนได้เหรอ
ลงนี้ อ่า
ไม่ได้หน้า
เป็ดอ่า
เป็ด
จอเห็นไม่ได้
เอาลากก่อนแล้วหนูเอานิ้วชี้ว่าอ่าลากตามคุณครู
เหมือนตัวนี้ อ้าวใครตอบถูกบ้างคะยกมือหน่อยค่
ตบมือยกมือขึ้น
ก็อ่า
ะ ยกมือหน่อยค่ะ
ยัง ยังเพิ่งนั่งนานยังอ่ะ
นั่งบนนี้นั่งบนนี้
ยังไม่ได้หรอก
เก่งมากค่ะแล้ว
นั่งนั่ง
เออ
ปลาล่ะคะลูกปลาเหมือนตัวไหน
ไม่เล่น
ปลา
มันต้องดีเว
คะ
ปลาโยงไป
จะได้
ปลาตัว
ไหนครับ
เล่นนะ
นี้เหมือนปลาตัวไหนคะ
ลากดู
อ้าวปลาตัวนี้ก็เหมือนตัวนี้ใช่ไหมคะ
ปลาใส่แว่นมา ปลาตาโต
ใครตอบถูกบ้างยกมือให้ดูหน่อยใครตอบถูกบ้าง
ไปตอบ ตอบเหมือนคุณครูไหมครับ
ให้รางวัลให้รางวัลยังไง
เก่งมากค่ะ
มองรถเลยเนี่ย
อ่าคำตอบนะคะ
นี่มองรถเลย
กระต่ายก็โยงไปหากระต่ายเป็ดก็โยงไป
ครับมองรถเลยอ่ะ
เออเก่งมาก
ปลาก็โยงไปหาปลาเพราะว่าเขา
มองมองมอง
มี
หนูอยากเด็กเกลือ
ภาพที่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวตอนบ่ายตอนเก้าโมงห้าสิบเด็กๆดูที
ให้โยงภาพที่เหมือนกัน
ครับ
เอาอีกครับ
ต่อไปเป็น
แตงโมกับอะไร
รูปภาพกับเงานะคะ ให้เด็กๆสังเกต
แตงโมไหนเงาแตงโมไหน
คร
ไม่
ภาพัแรก
บ
เอ
เป็นอะไรคะ
พอไหนนะ
อ
ไหน
อ้าวถูก
เป็น
แตงโม
ต้อง
อะไรคะ
ไปไหน
เก่ง
เด็กๆ
แตงโม
มาก
อ่า
ไหนงามองุ่น
แตงโมเราโยงไปไหน
แตงโ
เก่ง
คะ
ม
มากไหนไหนถูกไหน
บอกครูด้วย
เด็กๆรู้จักไหม
อยู่นี
แตง่โม
อ่าคิดไว้นะคะ เดี๋ยวคุณครูรุ้งจะโยง
คิดนะอ่าอ่าเดี๋ยวไม่ต้องมาให้คุณครูโยงก่อน
ใครตอบถูกบ้างยกมือหน่อยค่ะ
ตอบถูก
ยกมือ
ใครตอบถูกบ้าง
อ่า
ได้แล้ว
เก่งมาก
เอาต่อไปเด็กๆคิดไว้ในใจนะคะ
ส้มไหนส้ม
อันนี้รูป
ส้ม
ไหนชี้
อะไรครับ
เราโยงไปไหนคะส้มเรา
เก่ง
ส้มอะ
โยงไปไหน
ชี้ชี้ชี้
ส้มไปไหนส้มไปไหน
เก่ง
นี่
อ่าส้มครับ
โยงไปนี่ใช่ไหมคะใครตอบแบบนี้ปรบมือให้ตัวเอง
อ่า
อาเตโน
หน่อย
อ่า
ตบมือให้ตัวไหนตบมือให้ตบมือให้ตัวเอง
ใครตอบแบบนี้ปรบมือให้ตัวเอง
อันนี้เขาเรียกอะไร
จ้าเตโม
องุ่นเกรฟ
ไหนที่ยัง
แล้วองุ่นนะคะเราโยงไปไหนคะ
เตโม
อ่า
อ่ะเด็กๆคิดไว้ในใจนะคะเหมือนคุณครูรู้ไหม
อันนี้อะไรองุ่นกับอะไร Watermelon
อ่
เหมือนไหมพี่
เย้
า
กรณ์เหมือนไหม
ถูกต้องไหมคะใครถูกต้องยกมือขึ้นให้ดูหน่อยค่
อันนี้อะไร Orange
เก่งมาก
ะ
Grape
หัวใจเลย
เก่งมากค่ะเรามาดู
Grape
เก่ง
เฉลยนะคะแตง
ไม่ต้องเล็กถูกแล้วนะ
เส้นสีดำโยงมาภาพเงานะคะ เป็นภาพเงาของเขาส้มเป็นสีแดงเป็นภาพเงาของส้มนะคะส่วนองุ่นก็เส้นสีเขียวเป็นภาพเงาขององุ่นนะคะ
เก่งมาก ให้รางวัลให้รางวัล
อ้าวต่อไปให้เด็กๆโยงจับคู่
ไหนร่ม
อันนี้คร
ภาพเหมือน
อ่า
ับ
ร่มเราต้องโยงไปไหนคะเด็กๆร่ม
ร่ม
ร่มก็โยงไปร่ม
อ่าร่มครับ
แล้วเสื้อกันหนาวต้องโยงไปไหนคะเด็กๆ
เสื้อเสื้อกันหนาว
ครับ อ่าเก่งเก่งมาก
เสื้อกันหนาวก็โยงไปเสื้อกันหนาวและเป็ดล่ะคะเป็ดโยงไปไหนคะลูก
เอาห่วงยางอะครับ ห่วงยาง
เป็ดยงชี้ที่ตามคุณครู
ก็โยงไปหาเป็ดนะคะ
อะไร
อ่ะ
ครับ
เอาเราไปดูเฉลยกันค่ะเด็กๆเราไปดูเฉลยเด็กๆตอบถูกต้องไหม
พี่กรณ์ตอบเหมือน กรตอบเหมือนครูไหมครับ
อ่า
เออ
ดูการใครตอบถูกบ้าง ยกมือหน่อยค่ะ
ยกมือหน่อยใครตอบถูก
อืมอืมอืม ไม่ต้องขยับ
ร่มเรา
อ่า
ไม่ต้อง
ก็โยงไปหาร่มนะคะโดยเส้นสีม่วงนะคะ
อ่าเดี๋ยวดู iPad
ไปดูไปดู
เสื้อกันหนาวก็
ไปดู
นั่งดูดีๆออกมา
ใช้เส้น โยงไปนะคะ
เดี๋ยวง่วงที่นอนเลย
เป็นการจับคู่ภาพที่เหมือนกันนะ
กลับเลย
อ่า
คะอันนี้เด็กๆเคยนั่งไหมคะเวลาเด็กๆไปเล่น
รอ
เลยค่ะ
น้ำหรือว่ายน้ำ
ถึงจะ
ลง
ต้อง
รอถึงจะได้หมอ
ค่ะ
คะ ก็คือ
ตั้งใจเรียนค่ะ
ลูกเป็ดนั่นเอง
ตรงที่มันสีคือ
เด็กก็โยงไปแบบนี้นะคะ
ก็เป็นลง
เก่งมากเลยค่ะ
ใช่ไหม
ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะใครตอบถูกทุกข้อ
นี่ก็ดูแต่ ได้ไป
ใครตอบถูกทุกข้อยกมือ
วันนี้เรียนกับเราซื้อไม่เรียนกับ
ใครตอบถูกทุกข้ออ่า
หน่อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เรียนภาษาจีน
หนาวเหรอ
รู้เหรอเขาบอก
อะไรนะ
ไหม
เดี๋ยวสิ
ต่อไปนะคะ
ได้แล้วลูก
คุณครูรุ้งก็ มีการบ้านจะมาให้เด็กๆทำนะคะ
อ่ะ อ่ะ
การบ้านวันนี้อยู่ในหนัง
ครูส่งกันบ้านอะไรวะ
ไหนนะ
อ่ะการบ้านนี้
เอ๊ะไปดูกันนะคะ
เล่มไหน เล่มนี้ป่ะ ดูดิ
ไป
ที่ไหน
โรงเรียนเสร็จ
อ้าวให้เด็กๆหยิบ
อ่า
นี่นี่ถือ
แบบเรียน
เปิด
ถือให้ครูดู
ภาษาไทยเบื้องต้น
รอรอค่อย
ขึ้นมานะคะ
เออถือให้ครูดู
เล่มนี้
เอามาให้หนูหน่อย
ภาษาอังกฤษมากครับ
หนูก็ยังจำได้
มาแล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่าการบ้านอยู่ในหน้าไหน
อ่าหน้าไหนไหน
ๆรอคุณครู
อ่า
ทำกันบ้านได้ไหม
รอรอ
ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบนะค
อืม
อ้าวขอชิง
ะ
อ่า
หน้าที่สิบ
ไว้ทำ
อันนี้เป็นเลขสิบอะไรคะเด็กๆเลขสิบอะไรคะที่คุณครูรุ้งวงกลม
ไม่ ไม่ใช่ ครับ
ไทย
เลขสิบไทยนะคะ
ไหนขอชิง
ก่อนจะไปโยงเส้นให้เด็กๆมาออกเสียงอ่านก่อนค่ะ
เลยแล้วป่ะ เลยแล้วลูก
อืมอืมอืม
อ่ะพยัญชนะตัวแรกให้เด็กๆ
ก่อน
อืม
อ่านเลย
อ่านแล้ว อ่านก่อน
ออกเสียงตามคุณครูค่ะ
คอละคังคอ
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 อ่านดังๆฟัง
เสียงก่อนคอ
รอบค่ะ
ครูก่อน
ละคาง
คอละคังคอ
ฟังก่อน
คอละคาง
ไอ้ครู
ชี้ชี้ก่อนไหนคอละคัง
ตัวต่อไปนะคะตัวที่คุณครู
ตัวนี้อะไรครับ ตัวนี้อะไรนี่
อ
นี่เนี่ย
งองู
งองูงอ
หนึ่งรอบนะคะ
อ๋อ
ท่องตามครูก่อนท่องตามครูก่อนลูก
งองูงอ
งอ
งองูงอ
จอ จานใส
อืม
ดี
ตัวต่อไปนะคะ
เรียนต่อ
เก่งนะเพื่อน
ตัวนี้นะคะ
อ่ะ
เก่ง
จอ
ตอ
จานจอ
ตอจานจอ
จอจานจอไหนพูดจอจาน
จอจานจอ
นี่
จอ
รอบค่ะจอ
จอ เฉีย
จานจอ
อืมเดี๋ยว
เก่งมากเออ
รอ เนี่ย อืม
ตัวต่อไปนะ
ฟังครูก่อนฟัง
ตอจาน
คะตัว
ครูก่อนลูกฟัง
จอ
สุดท้ายนะคะ
คุณครูก่อนลูก
อ่ะ
ลูกตัวสุดท้ายนะคะ
เก่ง
ขีด
ฉอชิงฉอ
อ่ะขอชิงขอที่ขอ
ชอ ชอ
เด็กๆอ่านออกเสียงดังๆนะคะฉอ
ขอชิง
อืม
ชิงฉ
ฉ
ดัง
อ
อกิ่งฉอ
ดังดังก่อนขอชิงก่อน
อ่านด้วย จอจานแล้ว
อ้าว
ฉอชิงฉอ
เด็กๆอ่านออกเสียงเรียบร้อยแล้วต่อต่อต่อไปนะ
ดังดังก่อนฟังครู
อ่ะ
คะมาฟัง
อืม
คอละคัง
กัน นะคะ
มียางลบปะ
ฟังนะคะ
อืมขีด
เดี๋ยว
อันนี้เราทำยางลบปะ
นี่
อันนี้จะมามีเดิน
อันเนี้ยจอจานลากหิน
ให้นักเรียนนะคะโยง
น่ะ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 
อืม
พยัญชนะที่เหมือนกัน
ไหนงู
ไป
เดี๋ยวเรา
ยัง
อันไหนลากไปอันไหนบ้าง
ภาพนะคะ
เล่นเกม
อ้าวเรามาดู
อ่าเสร็จยัง
ภาพอ่าพยัญชนะตัวแรกกัน
ลากตามห
อ่าอ่านก่อ
เลย
า
นดูก่อนดูครูก่อนเหมือนไหมเหมือนคุณครูไหม
ตัวอะไรคะ
ตามหาลูก
อันนี้ตัวอะไรคะเด็กๆอันนี้ตัวอะไรคะ
ไหน
แห
ให้เด็กๆตอบ
นี่ลูกศิษย์มา
ครูถามตัวอะไรครับ
คุณครูหน่อยค่ะ
จออะไรครับ
อ่า
จอจาน
จอจาน
ตัวอะไรคะ
จอ
จอ
ดังดัง
เด็กๆต้อง
จอจาน
ดังดัง
โยงไปไหนเด็กๆลากลงมาตั้งแต่
นี้อันนี้
จอจานอยู่ไหน
พยัญชนะตัวแรกเลย
ลากไปหาจอจานเร็วจอจานนี้ไปจอจานนี้
โอ้
ลากมา
จอจาน
นี่
อ่า
ไปยังรูปภาพนะคะไปยังรูปภาพจานก็คือรูปนี้นะ
เนี่ย
ไปชอชิงอันนี้
คะ อ้าว จอ
ชอชิงลากมานี่
ลากตามครูอ่ะ
จอของเราก็ได้เสร็จแล้ว
เออลากเลยชอชิง
ลากตามครูลากตามครู
ต่อไป
ลากจอจานตามครูอ่ะ
นี่ไง
อันนี้ตัวอะไร
นี่ตัวอะไรครับ
นี่นี่อันนี้จอจานยังไง
พยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆอ่านออกเสียงดังๆค่ะ
นี่
อ่า
งองูงอ
อ๋ งองูงอ
อ่างอ
นี่นี่
ง
งองู
งอ
งออะไรครับ
งอ
พูดด้วยสิพูดด้วยงองูงอ
งอ
เด็กๆก็
งอ
ดัง
โยงไปยังรูปภาพอะไรคะ
อะไรครับ งองูงอ
งองู
ๆอ่า
โยงไป
งู
เอององู
รูปภาพงูนะ
เก่งลูกดู
แล้วไปหา
คะ
ครูให้ก่อน
งูเร็ว
เดี๋ยวขาด
ก่อนกล้า
โยงไปรูปภาพงู
กล้าดูครูก่อนอย่าเพิ่ง
งออะไรอ่ะ
อ่าได้กับครู
ดูครูก่อน ดูก่อน
อ่ะตัวสุดท้ายอ่านว่าอะไรครับ
ต่อไป
ไม่ใช่
ตัวสุดท้ายอ่านว่าอะไร
ตัวนี้คุณครูรุ้งได้พา
จอจาน
อ่าคอละคัง
เด็กๆอ่านไปแล้ว
คออ่าเร็ว
เด็กๆอ่านออกเสียงดังๆเลยค่ะ
ทีนี้ อ่าดังดังดัง
ขอละคัง
อ่า
อะไรครับตัวสุดท้าย
คอ
คอละคังก่อน
คอละคัง
คอละคังก่อน
คอละคังคอ
ดังดังพูดดังๆสิ
จากนั้นเด็กๆก็จุดดินสอตรงนี้นะคะ
เจ ไอ้อะ
แล้วก็ลากมา
ไม่ แก้
ไปยังรูปอะไร
ตรงตรงสิตรง
อะไรก็ได้
คะ รูประฆัง
นี่นี่
คอละคัง
นั่นเองนะคะ
อืม
จาน
อ้าวมาถึงตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ตัวอะไรคะเด็กๆตัวอะไรคะ
ไหนชิง ชิง ไม่ใช่ไหนคนละคัง
ขออะไรขออะไรขอ
ตัวนี้ตัวอะไรคะลูก
ละคังอันไหน
ดังดังสิดังดัง
ครูจะเอา
ฉอชิงฉอ
นี่มันฉอชิงฉอชิงอยู่ไหน
ขอชิงขอก่อน
จอย
ขอชิงขอ
เด็กใช้ดินสอ
นี่
ไป
จุดตั้งแต่พยัญชนะตัวนี้นะ
ไปแล้ว
อืม
คะ
ลากตรงตรงตรง
เออ
แล้วลาก
ตรงมาตรงนี้สิ
ไหนคนละคัง
ไปหา
ตรง
รูปชิงนะคะ
ตรง นี้สิ่งลากมา
ชิงนะคะ
อืมไหน
ลากมา
เห็นไหมคะ
งู
เขาไม่ได้ลากจากเขาที่
งู
เอาสีเขียวไหม
ไป
อืม
ต้องลาก
ไม่ตรงเลยลูกลากมาใหม่
ลากไปหา
เอาสี
จาน
พาเด็กๆทำการบ้านกัน
เหลืองไม่เอาสี
อืม
เลยนะ
แดง
ลาก
คะ
เอาสีอะไรอ่ะ
ลากใหม่ ลากใหม่เอาใหม่ลากใหม่
อันนี้อ่ะ
สี
อ่าลากใหม่
เหลือง
งู
ลากใหม่
กับสี
อยู่ไหน
ลากนี้
แดง
อ่าเด็กๆอ่านออกเสียงด้วยนะคะจะได้เก่งนะคะ
งูอยู่ไหน อ่ะอ่านด้วยงู
นะคะคุณครูรุ้ง
เก่ง
ไหนงู
ก็
ขอเดี๋ยวสิ
ไปไหน ไหนงู
ไหนพูดด้วยดิขอ
ได้โยงให้
ไหน
ชิงฉอ
เด็กๆดูแล้วนะคะ
งู อืม
ไม่ใช่ตีดังเอาฉอชิงฉอก่อนอย่าเพิ่งจะเพิ่งตีสิฉอชิงเนี่ย
นี่ไงลูก
นี่งองู
ไหนฉอชิงฉอ
ทำกันได้หรือยังคะ
งอจอจานอ่ะ จอจานจอ
อ่ะ ขีดลงมา ขีดลงมาลูกคนเก่งอ่ะขีดลงมา
อ่ะ คอละคังคออ่านด้วย
เอ อเก่งมาก
คอละคังคอ
เก่งมากลูก
ชอชิงชอ
ให้รางวัลให้รางวัลมาให้รางวัล
ให้เด็กๆสังเกตตัวพยัญชนะแล้วก็รูปภาพนะคะใ
พอแล้วเสร็จแล้ว
นี่อะไรครับ
ห้เด็กๆอ่านออกเสียงไปด้วยแล้วก็โยงนะคะ
ชออะไร อ่ะนี่อะไร
อ่ะตั้งใจ
คอ
จบแล้วนะลูก
อ่ะ
ถูกยัง
คอ คอละคังคอ
เก้าโมง
ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ
อ่ะเนี่ย จอจานจอ
ก็ได้จบลงแล้ว วันนี้นะคะเด็กๆจะมีเรียนอีกหนึ่งรอบนะคะก็คือเก้าโมงห้าสิบนะคะเรียนกับเหล่าซือนะคะคุณครูรุ้งจะ
นี่นี่ อืม
เก้านาที
เขียน
การเรียนไปให้
เก้าโมงห้าสิบ
เอออุ้ย
น้องนะคะ
เอส
พาเด็กๆเข้าเรียนด้วยนะคะ
เอ๊ะ อืม อืม
สำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ
อะไร
กลม
ก็ได้จบลงแล้วนะคะเด็กๆ
อยาก อ่าเขียนลงมา
เรา
ม้วน อ่ะ
ครูครูครับครูครับ
ขึ้นไป
ค่ะ
ไอตัว
เนี่ยตัวอะไรครับ
ตัวใบประเมินที่เอาไปอะครับไอที่เป็นกระปุกออมสินคือเราประดิษฐ์แล้วก็ไปส่งไปส่งพร้อม พร้อมไอตัวนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งู
ใช่ค่ะคุณพ่อ
อ่ะ จอ
ก็ไอตัวเต่าด้วยใช่ไหมครับ
เป็น ใช่ค่ะเต่ากับออมสินค่ะ
อ่ะ ลงมาก่อน ขึ้นมา
โอเคครับ
โค้ง
จ้า
อืม
จ้าแล้วจ้าแล้ว
ขอชิง ขอชิง กลมกลม
เด็กทำการบ้านกันใหญ่เลย
พักลงมา
พอแล้วลูก
จังเลยนะ
ไม่ทัน
ขึ้นมา
คะ
คะคุณครูคะ
ม้วน
ค่ะเด็กๆสำ
ขอขอกำหนดกำหนดส่งใบ
ค่ะ
ยี่
ประเมินมาไหนนะคะ
เอ่อวันที่สามหรือที่สี่กรกฎาคมก็ได้นะคะ มาส่งได้ทั้งสองวันเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม
ค่ะ
วันที่สามและวันที่สี่
ไม่เคยไม่เคยเจอแล้ว
ขอบคุณ
พี่กรณ์
บ้านกันเสร็จ
ค่ะ
เรียนเสร็จแล้วไงครับ
หรือยังคะ
อ่า
สำหรับเวลาเก้าโมงห้าสิบนะคะเด็กๆต้องเข้ามาเรียนอีกหนึ่งรอบนะคะ
เพื่อนไม่สบายเปล่า อ่ะ ครับคุณครูก่อน
ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ
ครับคุณครูก่อน อ่ะเนี่ย
ไปฟังมาดูคุณครูเลยฟังคุณครูก่อนจบแล้ว
ก่อนจากกันคุณครูลุงก็มี
ยิ้มดิ
ลูกเนาะ
ความห่วงใยมามอบให้
ครับคุณครูดีๆ สวัสดีดีๆ
นั่งฟังนั่งฟังครูจะไปแล้ว
มาเร็ว
ดูจะดูได้
สวัสดีคุณครู
ก็คือเวลาก่อนออกจาก
ไหม
แต่ครูไม่มี
บ้านให้เด็กๆสวมอะไรคะ
ดี
สวมอะไรคะ สวมแมส
สวมอะไรครับออกจากบ้าน
คะ ช่วงนี้มีโรคอะไรระบาดคะเด็กๆ
แมส
โรคอะไรคะ
โควิด
โควิดดัง
โควิดสิบเก้านะคะ
โควิด
โควิดดังๆ
เป็น
ถูกไม่หัวปิด
พูด
ก็เห็นเขา
อันตรายนะคะ เด็กๆต้อง
ๆตั้งใจก่อนเลยเลยเดี๋ยว
โอ๊ยโอ๊ย
แล้ว
อันนี้อันนี้
ทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ
ดูได้ไหมได้ไหม
น้องแตงตังเป็นอะไรคะ
ไปยังไป
อ่าสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว
มาฉีดวัคซีนค่ะบอกคุณครู
ก่อนจากกันคุณครูรุ้งขอแคปหน้าจอหน่อยนะคะ
คุณครูสั่ง ว่าเวลาดัง วัคซีน
อ่าเด็กๆทำ
ยิ้มหวาน
mini heart พร้อมกันคุณครูรุ้งจะนับหนึ่งถึง
mini heart ตรงนี้
นะคะ
อ่านะหนึ่ง
ตอนนี้ มีงานแม่
ค่ะ
ตรง
ออกไป
เด็กๆทำพร้อมกันก่อนค่ะ
นี้ดิ เออ mini heart หันหน้าไปทางครูเออ
เออยิ้ม
ดี ดี
อ่า
ดีๆครับทำ
นี่นี่
หนึ่งสอง
ดีๆ
หัวใจนี่คือ
สามยิ้มหวานด้วยค่ะ ยิ้มหวานด้วยค่ะ
ทำดีๆทำดีๆ
มาดู
อ่ะยิ้มหวาน
ยิ้มหวานดีๆพี่กรณ์ ดีๆ
สูง
อ่า
อืม
สูงไหน
อ่าขอ
ใกล้ขนาด
mini heart ดีๆเออ
อีกหนึ่งรูปนะคะ เด็กๆมองกล้องแล้วก็ยิ้มหวานๆค่ะ
อีกรูปหนึ่งอีกรูปดีๆ
ต้อง
มอง
มอง
ดูหัว
กล้องแล้วก็ยิ้มหวานๆ
ครู
ยิ้ม
ค่ะ
มองกล้อง
มองกล้อง
สาร
คุณครูสิ
ยิ้มยิ้มสิยิ้ม
อ่าคุณครูรุ้งจะนับหนึ่ง
พี่กรณ์
เนี่ย
สองสามนะคะ
ดูดิดูเพื่อนดิ
หนึ่งสองสาม
มองเพื่อนดิ
อ่ะยิ้มสิยิ้มนี่กล้องอยู่นี่ลูกยิ้ม
ยิ้มหวานค่ะ เก่งมากค่ะ
พี่กรณ์มองคุณครูก่อน
ค่ะเด็กๆแล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
เนี่ยเพื่อนน่ารักทั้งนั้นเลย
บ๊ายบาย
นะเพื่อนน่ารัก
แล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ไม่มา
บาย
สวัสดีครับ
ครับเพื่อน ไปเพื่อนเดี๋ยวน้องต้นกล้า
แม่ก่อนไปบัวด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นกล้า
บ๊ายบาย